สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนวัชรวิทยา วันนี้พวกเรานะคะ จะมาทำอะไรกัน
มาตามหาขนมผักห่อ
อยู่ไหนนะครับ
ชุมชนนครชุม ซึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปหาบ้านป้าเจี๊ยบกันนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่บ้านของคุณป้าเจี๊ยบนะคะ ซึ่งเป็นวิทยากรแล้วก็จะเป็นคนที่ไปเป็นผู้สืบทอดนะคะ ขนมผักห่อตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าเจี๊ยบใช่ไหมคะ อ่าขอให้คุณป้าเจี๊ยบแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
อ๋อป้าชื่อป้าเจี๊ยบนะจ๊ะชื่อจริงชื่อเบญจวรรณค่ะเป็นผู้สื่อความหมายชุมชนนครชุมชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
อ๋อโอเคค่ะ วันนี้พวกหนูอยากจะมาขอศึกษาเกี่ยวกับขนมผักห่อค่ะว่าขนมผักห่อเนี่ยคืออะไร แล้วก็มาจากไหนทำยังไงบ้าง
อ๋อค่ะดีเลยค่ะอันนี้เป็นบ้านอันนี้จะนี่เป็นบ้านของสั่งหม่องนะคะสั่งหม่องเนี่ยเป็นคนเอาขนมผักห่อเนี่ยเข้ามาในนครชุมเราตั้งแต่สมัยเอ่อ รัชกาลที่ห้านะคะเพราะว่าสั่งหม่องเนี่ยท่านเป็นคนทำช้างคู่ๆกับพระโป้นะคะหนูคงได้ยินนะพระโป้เนาะจ้ะสั่งหม่องกับพระโป้เป็นเพื่อนกัน ไอ้ขนมตัวนี้นี่ไม่เชิงเรียกขนมนะจะเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะแต่ว่าประกอบไปด้วยหมูเนื้อหมูใช้กินแทนข้าวก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาดูการวิธีทำขนมผักห่อค่ะ โดยเราอยู่กับคุณป้าเจี๊ยบนะคะ คุณป้าเจี๊ยบคะคุณป้าเจี๊ยบช่วยสอนพวกหนูเกี่ยวกับวิธีการทำขนมผักห่อหน่อยได้ไหมคะ
ขนมผักห่อนี่คะต้องบอกที่มาที่ไปก่อนเนาะใช่ไหมคะว่าขนมผักห่อเนี่ยจริงๆแล้วเราจะไม่มันจะไม่ไม่เชิงเป็นขนมนะคะจะเป็นอาหารว่างเพราะมันจะประกอบไปด้วยหมูแป้งแล้วก็มีพริกนะคะเป็นตัว เอ่อขนมผักห่อเนี่ยมีเข้ามาตั้งแต่สมัยของ พระโป้และสั่งหม่งจำคงจะรู้จักเนาะพระโป้นะคะ สั่งหม่งกับพระโป้เนี่ยเอาขนมตัวเนี้ยมาให้ลูกหลานได้ทานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เอ่อสั่งหม่องท่าน ทำไม้เนาะก็เกี่ยวกับการเลี้ยงช้างเวลาทำไม้ทีก็จะเข้าป่าใช่ไหมคะก็จะทำขนมพวกเนี้ยกินกันระหว่างที่ก่อนที่จะเข้าป่าหรือไม่ก็เอาเข้าไปอยู่ในป่าด้วย เราจะเน้นหนักที่ต้นหอมนะคะต้นหอมเพราะว่าต้นหอมยังมีสรรพคุณในการต้านทานหวัดนะคะสร้างอุณหภูมิเวลาเข้าป่าเนี่ยก็จะทานต้นหอมเยอะๆท่านก็เลยเป็นภูมิปัญญาของท่านว่าจะต้องใส่หอมเยอะๆเอ่อที่เรียกว่าผักห่อเนี่ยมันเป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาของเงี้ยวของอะไรนะคะหรือเขาเรียกว่า เอ่อห่อหมกเงี้ยวก็ได้